โทรศัพท์หน่วยเบ็ดมอดปีตัวที่ค่ะ ตึงไรชัดอยู่พอดีตั้งแต่โต ใช่แต่ว่าโทรศัพท์ที่พี่โทรวันพอดีหนูใช้ไลฟ์ไงแล้วก็เลย ใช้หยิบอีกเบอร์หนึ่งโทรกลับ เปิดลำโพงได้ไหมอ่ะมีคนอยากฟังเยอะเลยเปิดลำโพงได้ไหมหนูเปิดลำโพงนะ โอเคอ่ะโอเคครับพี่
นี่หนูโทรไอ้นี่มาเหรอหนูโทรไลน์มาเหรอ
ไม่หนูใช้อีกเบอร์ค่ะเพราะว่าเบอร์ที่พี่โทรอ่ะหนูไลฟ์สดอยู่ครับพี่
อ๋อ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 โอเคพี่อ่ะไม่ พี่ไม่ได้ขิดพนันเลยเจนนี่ จริงซึ่งนี่เดียวเก็บแม่ตั้งชวนมาไล่ซอสนอนมาไหม
ไลฟ์สดนั้นยังไม่พร้อมเลยพี่เพราะว่าเดี๋ยวคนนั้นคือห้าหวาแบบเป็นกระแส นุยอ่ะนุยเล่นตรงๆนะพี่แม่นว่าแบบว่า คือกระแสนุยช่วงเนี้ยมันไม่ค่อยดีพี่นึกออกไหม ซึ่งพอว่าแบบพอมันมีกระแสออกไปว่ามันพี่แมนไม่ชอบนุยพันเนี้ยคนมันก็จะแบบว่าก็มาซ้ำเติมเลยพนันแล้วถึงไหนคืนนี้ก็รอง ถึงก็
โอ้ย
อะไร คือพี่เข้าใจไหมแต่ว่าส่วนตัวลึกๆกันนุยก็แอบตกใจเลยว่าเสียดายจังที่พี่แบบไม่ชอบอะไรมาก่อนนุยไม่รู้อะไรก่อนว่าตอนนี้ไงนึกออกไหม
ไม่ใช่แม่เธอคิดได้ดีๆฉันไม่มีเหตุผลแต่ฉันก็เข้าใจนะวงการนี้มัน sensitive ฉันเข้าใจแต่ฉันน่ะคืนนั้นฉันกับแม่ตั๊กก็คือกลุ่มๆกันแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเนี่ยถ้าในมุมพี่อ่ะพี่อยากให้เจนนี่มานะ
ค่ะ
จริงจริงถ้าในมุมพี่
อ๋อ ไม่ใช่ ไม่หนูไม่ใช่ว่าหนูไม่อยากรับงานคู่นะพี่แมนแต่ว่าเหมือนตอนเนี้ยคนอ่ะเขาคิดว่าที่เราทำกันอ่ะที่มันเกิดเรื่องอ่ะมันเป็นเพราะว่าคอนเทนต์ แล้วหนูก็อยากแสดงความบริสุทธิ์ใจก่อนว่า เราไม่ได้ทำมาเพื่อกระแสในการรับงานอ่ะพี่นึกออกไหมแต่ถามว่าอนาคตเนี่ยพอเรื่องมันซาไปแล้วเรามาเจอกันได้ไหมอ่ะมันก็ไม่ใช่ปัญหาพี่นึกออกไหมแต่หมายถึงตอนนี้ถ้าเรามาไลฟ์นี่แน่นอนคนคิดแน่นอนว่าเรื่องที่เกิดต่างแม่นั้นมันเป็นเพราะว่า
อืม เออ
หนุ่ย เอาคอนเทนต์นะพี่
ไม่สายนะแต่ถ้าพี่หวานแต่คือเนี่ยนี่เจนนี่ไม่มาก็ไม่พื้อแต่มันติเป็นพอโดยเพื่อมันติเป็นพอเจนนี่เพื่อเพราะว่า
ค่ะ
ผีเป็นคนพูดแล้วถ้ามันติเป็นคอนเทนต์มาจากเจนนี่ถ้าคนจะด่างานเนี่ยน่ากลัวคือด่าผีนะ
นั่นแหละแต่ว่านี่ก็ นี่โอเคแล้วนะพี่นี่ไม่ได้ติดใจอะไรแล้วแต่ว่าตอนนั้นที่ว่าใช่ตัดไปมันเบ็ดหมดจริงครับ
อืม
ครับ
จริงคือ เจนนี่พี่ไม่รู้ติดแรกว่าพึ่งดีแต่ถ้าแต่คือพี่อยากให้มาน่าเจนนี่จริงๆและพี่จะเป็นคนพูดเองพี่รู้ได้ว่าแม่ตั๊กเขาจะพูดพันนี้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 แต่ตัวพี่เองอ่ะพี่ว่า คนเชื่อผีนะ
นั่นแหละมันเป็นเพราะคนเชื่อผีไงเมื่อพอผีเล่นกับผีไม่ชอบหนุ่ยใช่ไหมถึงมันกลายเป็นว่าคนที่ไม่ชอบหนุ่ย <laughs> ไอ้รำลาวตัวเดียวคนที่ไม่ชอบหนุ่ยเขาก็ออกหมายแรงถึงพี่แม่นคือหนุ่ยมันบองตรงนั้นหนุ่ยมีดราม่าเยอะมากเลยนี่ถึงบอกว่า
เออใช่ใช่ใช่แต่ฉันน่ะไม่รู้ฉันขอโทษ เธออย่าร้องไห้เธอไม่ต้องร้องเธอมาให้ฉันกอดทีมาเร็วเธอไม่ต้องร้อง
ไม่แต่ว่าโอเคถ้าผีแบบว่าผีไม่ได้แบบว่าไม่ชอบหนุ่ยหนุ่ยก็บายใจไปแล้วนี่
ไม่ผีไม่ได้เจนนี่ผีไม่มีสิทธิ์ไม่ไปชอบใครนะแต่ความหมายของผีมันไม่ใช่คอนเทนต์เลยน้องมันไม่ใช่คอนเทนต์นะน้องนะมันเป็น
มัน ถึงวันนี้ผีก็ใจไหมว่าเมื่อว่าพอผีไล่กับผีตักกันซึ่งพอว่าคนมันคอมเมนต์ว่า ผีตักก็แบบว่าหรอหนุ่ยอะไรแบบนั้นที่มันทำให้หนุ่ยคิดมากันว่า ว่าพูดจนไม่ชอบหนุ่ย <laughs> นึกออกไหม่
ไม่ใช ไม่ใช่เธอดูเลยโอ้ยตายแล้วฉันรู้สึกแย่จังเลยเจนนี่เธอทำให้ฉันรู้สึกแย่จังคือ พี่ตากันเขาไม่ได้หัวเขาหัวเราะที่เขาหัวเราะฉัน เขาหัวเราะฉันจริงเธอมาแต่ฉันอยากให้เธอมาเธออยากไม่พร้อมเธอมาเลยแล้วเดี๋ยวฉัน แล้วมันไม่ใช่คอนเทนต์เธอความจริงคือความจริงเธอเชื่อฉันเธอเชื่อฉันแล้วฉันจะปกป้องเธอเองถ้ามันเกิดอะไรขึ้นฉันสามารถออกฉันอ่านพูดแต่เจนนี่พี่เป็นคนอ่านแรงนะพี่พูดเรื่องจริงมาตา
ค่ะ อันแรกเอาเป็นว่าให้กระแสมันสาก่อนก็ได้พี่เราคอยไล่กันไม่ใช่ว่าหนุ่ยอย่างโกรธนะแต่ว่าคือหนุ่ยแค่กลัวว่าพอเดี๋ยวพอไปไล่กันคนก็ว่าที่ทุกอย่างมันคือคอนเทนต์นั่นพี่นึกออกไหม
นึกออกพี่นึกออกแต่ว่า
มัน
เอาที่น้องสบายใจ
แต่ว่าถ้ากับพี่เมย์นะนี่บอกตรงๆว่าหนุ่ยไม่ได้ติดใจอันโกรธได้ปีแล้วนะแต่ว่าคืนนั้นหนุ่ยก็น้อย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 มันตกใจอันพี่เสียใจน้อยน้อย
โอ้ยผีก็ไม่คือไอ้พี่ก็รู้สึกเป็นอะไรพอเพียน เป็นแบบนี้แหละแต่พี่ไม่ได้คิดไรนะและไม่ได้คิดตรงแต่ว่าคือ เจนนี่ผีก็เด็กลำบากคนหนึ่งนะถ้าพูดจริงๆอ่ะ
ค่ะ นั่นแหละหนูก็เห็นว่าที่ผีแรกว่าผีเป็นหนี้เป็นไรหนูก็เห็นใจผีมากๆนะคือเข้าใจแล้วก็ยินดีกับชื่อเสียงของผีครั้งนี้คืออย่างน้อยมันก็ทำให้ผีค่ายข้องได้ดีขึ้นด้วยแล้วก็คืออยากสนับสนุนมันอย่างพูดเลยว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวผีนะ
จริงคืออันนี้เจนนี่ผีถ้าในส่วนจริงๆอันผียากให้มานะพี่ผียังยากให้มาเมื่อเดิมเพราะวันนี้ผีไปไล่ผีไม่ได้เอาคาโต้เลยนะผีบอกผีเอาซึ่งผีอยากให้เจนนี่มาเพื่อที่จะได้มาพูด
ค่ะ
คือเจนนี่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะซึ่งผีอ่ะอยู่ๆผีไปพูดอ่ะซึ่งคือ จริงเลยพี่รู้สึกผิดนะมาตาคือ มันพี่ว่ามันคุยได้นะพี่ว่ามันแล่งกันได้นะเรื่องเนี้ย
นั่นนี่เข้าใจนี่เข้าใจค่ะนี่ไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่ว่าทีนี้รองนี่ ก็หมักมากันมันก็หน่อยน้อยอันพี่แต่ว่านี่ก็โอเคแล้วนะ แต่ว่าเหมือนเรื่องไปไล่เดี๋ยวนี่ลองปรึกษายิวก่อน
หรือไม่น้องหลอกปรึกษาแม่ตักดู
ค่ะ
ปรึกษาแฟนก็หลอกปรึกษาแฟนแต่น้องหลอกปรึกษาแม่ตักดูผีนะนี่ผีพูดตรงนี้อัดเสียงไว้ก็ได้เจนนี่ให้เจนนี่อัดเสียงไว้ก็
ค่ะ ไม่หน่วยไล่ซัดอยู่นะพี่นี่บอกพี่แล้วนะหน่วยไล่อยู่ครับครับ
คือพี่ไม่ได้ติดใจอะไรจริงไม่ใช่ติดใจนะพี่ไม่ได้อะไรเลยความรู้สึกของพี่ไม่ได้อะไรเลยพี่ ฉันชื่นชมเธอโดยซ้ำเลยฉันไม่ได้คิดว่าตรงนั้นมันเป็นคอนเทนต์นะตรงแกพี่ปูนะ
เข้าใจค่ะ
พี่ ไม่ได้คิดเป็นคอนเทนต์แต่คือว่ามันเรื่องมาจากพี่ ยังพูดกับพี่หนุ่มกรรชัยนะว่าเมื่อก่อนหนูไม่ชอบพี่เลยนะแต่พอหนูมารู้จักพี่เนี่ยคือหนูชอบมากอะไรแบบเนี้ยนะ
ครับ
ซึ่งก็เมื่อกับเมตากับเมกาก็เหมือนกันก็คือ
ครับ
จริงแล้วคือเรื่องจริงหมดเลยนะอันนี้คือไม่ได้ตอแหลเลยนะก็คือเป็นคนเลือกที่จะเป็นคนพูดความจริงอ่ะแต่ก็เข้าใจบางแต่วันนั้นนั้นมันเป็นเรื่องแค่ผีเล่นไม่จบไงซึ่งผีกับเมตากันหมดแต่เมากันอยู่
ค่ะ ค่ะ เข้าใจค่ะหน่วยก็เห็นแล้วแหละแต่ตอนแรกอะพี่แต่ถ้าถามว่าหน่วยไม่ได้อะไรมาแต่บอกมันเป็นข้าวถึงพอมีคนตัดคลิปไปลงพี่นึกออกไหมถึงบังเอิญว่าเมื่อคืนคนที่ว่าเขาเคยแบบว่าเคยไม่ชอบหน่วยไปเม่นนะได้แบบเนี้ยเขาก็เลยแบบ ไปบอกว่า ไม่ชอบมานานแล้วเหมือนกันมันหน้ามั่งแยงซีนน้องมั่งอะไรแบบนั้นเนี่ยหน่วยก็เลยยิงแย่พี่ <laughs> ใช่
เดี๋ยวน้องแป๊บนึงน้องอย่าเพิ่งวางนะแป๊บเดียว เอาไปเลย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากมากเลยค่ะ
ครับ ครับ
ฮัลโหลฮัลโหลน้อง
ครับพี่
นั่นแหละซึ่งก็น้องหลอกปรึกษาแฟนดูว่าน้องหลอกปรึกษาดูว่าพันแต่ผียังให้มาแล้วให้ผีให้อัดเสียงผีไว้เลยนะ
ได้ค่ะ ได้ได้
ผีอะพร้อมที่จะปกป้องเจนนี่นะถ้าเกิดอะไรขึ้นพี่พร้อมที่จะออกมาว่าคือผีไม่ได้อะไรตรงไม่พี่ยอมรับผิดแหละพี่ยอมรับผิดที่ผีปากร้อยไปแต่ว่าผีคือวันนั้นจริงๆถ้าเกิดว่าฟ้ามันมีฟ้ามีตาหรือว่า
ค่ะ
พี่จะใช้คำพูดว่าเพื่อเดียวคือตัวผีเองอ่ะตัวผีเองอ่ะเจนนี่ ผีคือวันนั้นกำลังจะพูดว่าแต่ก็ชื่นชมนะว่าทุกวันนี้คือเขาเนี่ยคือทำมาได้ขนาดนี้แล้วอายุแค่นั้นแต่เผอิญว่ามัวแต่เล่นกันอยู่ไงซึ่งทีเนียนก็เลยไม่ได้พูดซึ่งมันขึ้นกับไปเลงเรื่องอื่นแต่ก็
ค่ะพี่ เข้าใจค่ะ
ซึ่งพอคนตัดคลิปมันตัดไปแค่นั้นไง
เข้าใจค่ะเข้าใจหน่วยนั้นแหละหน่วยไม่ได้โกรธอะไรแล้วค่ะพี่แล้วก็โอเคซึ่งก็เอาเป็นว่าเรื่องที่เอาไปไล่เดี๋ยวหน่วยปรึกษาแฟนซึ่งเดี๋ยวยังไงหน่วยขอให้คำตอบไปนะคะพอดีหน่วยไล่อยู่ได้มีอะไรเดี๋ยวไปโทรกัน
ได้ ได้ได้ได้น้องน้องน้องแต่พี่ยันยากให้น้องมานะแต่น้องลองปรึกษาดู
ค่ะ ค่ะ
น้องลองปรึกษาดู
ได้ค่ะ
เออได้แต่พี่อยากให้มานะ
ได้ค่ะได้ค่ะยังไงในปรึกษาอยู่นะ
ค่ะค่ะค่ะ ได้จ้ะ
ครับสวัสดีครับ อายะอุ้ยกดผิด มือสั่นหมดเลยตกใจหมด
โอ้ คำใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอคะยูยู
แล้วอี <laughs> กอดกอดกอดทุกคนเลยกอดทุกคนเลยนะคะ รักทุกคนเลย หายไม่รวยร้อยไหม ถึงคน คำนี้ก็คือหนูไม่ได้ติดใจอะไรแล้วทุกคนหนูโอเคหนูสบายใจแล้วนะ <laughs>
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่คือแล้วก็ไม่อยากร้องไห้เลยเพราะว่าเดี๋ยวคนก็จะไปแคปแล้วก็ไปบอกว่าเนี่ยขี้รองต่ำคนเต้นมัวเม็ดเหลา
อันไหนอ๋อค่ะ เนี่ยเอาในนี้นะคะไหนเดี๋ยวพี่เอาแบ่งให้นะคะ
สีเล็บสวยใช่
อ่ะเอ๊ะโอ้
ตื่นเต้นอยู่เลยตกใจ โอเค เมื่อกี้หนูถึงไหนแล้วอะ คือหนูทำอะไรอยู่นะ เปิดโปรแล้วก็ มีแค่พันบ้าน แล้วตอนนี้คนกดเท่าไหร่ ต้องโทรหาโรงงานอ๋อ ต้องโทรหาโรงงานโอเคโทรหาโรงงาน โทรหาโรงงานโทรหาโรงงาน โทรหาโรงงาน ชายิวมีไหมมีแค่พันกล่องสุดท้ายเพิ่มตะกร้าชายิวหน่อยเดี๋ยวเพิ่มตะกร้าชายิวก่อนนะส้มเจนรอแป๊บเดียวค่ะมาใหม่เล็กเดี๋ยวคนกดเอาโหกพลืออ่ะ ชายิวนะคะจาก 1,500 เหลือ590 30ซองเหลือพันกล่องสุดท้ายขายของให้ผัวก่อนแล้วก็โทรหาโรงงานเรื่องส้มเจน
อืม อะไรไหมคะยูยู
ลุละเม็ดคนกดกัน
อ่ะค่ะค่ะอ่ะปิดค่ะ
ไม่ทัน4 4 4ฮัลโหลค่ะพี่ เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่เลยอย่าเพิ่งถอนหายใจ เจนนี่ เปิดโปรไปแล้วก็บอก ตะกร้ามันต้องให้ใส่มากกว่าพันใช่ไหมเพราะว่าเป็นตะกร้าใหม่ ถูกไหมเป็นถุงอะพี่และหนูว่าจะขายแค่100 คนตอนแรกนะเพราะว่าของแล้วก็พรุ่งนี้มันเข้าแค่1,000พรุ่งนี้อะขอ 2,000 ได้ไหม ใช่พี่หนูเปิดลำโพงอยู่นี่แล้วคนดูทั้งไลฟ์หมื่นกว่านี่ถ้าโรงงานพี่ให้ไม่ได้นี่หลุละเลยนี่
อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะพรุ่งนี้ค่ะ
เปิดโอให้เลยคุณเจนนี่
เปิดโอให้เลยค่ะ
พี่ ไม่คือตะกร้ามันกำหนดไม่ได้ก็เลยมันเกินไปแล้วพี่มันไม่ได้จริงๆนะ
โอเคได้ค่ะ
โอเค จบค่ะจบโอเค
ค่ะนะ
2,000ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขายได้อีก1,000ขายได้อีก1,000ขอดูชายิวเป็นกล่องหน่อยชายิวนะคะมีตะกร้าแล้วใครจะเอา1,000กล่องสุดท้ายใครอยากตัวเล็กเหมือนเจนนี่ โอเค ส้มเจนแบบถุง หนูมีอีก1,000ให้หนูขายโปร3ถุงหรือว่าให้หนูขายถุงเดียวอันนี้คือเปิดแบบตกใจมากคือจริงๆมันไม่มี ทุกคนหลุหลากเม็ด เอาหนูให้เลือกให้หนูขายกล่องให้หนูขายเป็นถุงอีก1,000ถุงหรือว่าขายโปร3ถุง ถ้าโปร3ถุงอะได้แค่100คนเนาะอุ้ยได้แค่300คนมันก็จะกลายเป็น 900อ่ะโปร3ถุงได้ แล้วปกติ3ถุงนะหนูบอกทุกคนก่อน3ถุง690คูณ3 3ถุงปกติมัน2,070พี่ให้หนูขายเท่าไหร่3ถุง โอเคมีคนอยากได้ถุงเดียวด้วยถ้าอย่างนั้น3ถุงให้แค่100คนก็จะหักไป300ก็จะเดี๋ยวจะได้ขายถุงเดียวอีก100คนเอ้ยอีก200คน นะปกติมัน2,070พี่3ถุงแบบนี้ อุ้ยขอโทษลูกเจ็บไหม มัน1,070พี่ให้หนูขายเท่าไหร่ หนูให้แค่100บ้านถุงเดียวรอแป๊บนึงขอเปิดโปร3ถุงแค่100คน3ถุง ราคานี้ราคาเดียว เอาไป3ถุงเอาไป
จายิวจายิวกล่องใหญ่ปักหมุดหน่อย
อ้าวขอเปิดโปร3ถุงเดี๋ยวเปิดชายิวให้ชายิวโถกลองมาแล้วด้วย
จายิว ปักหมุดจายิวด้วยปักหมุดจายิวกล่องสุดท้าย
พี่วันนี้วันเดียวหนูให้ 1,290 สำหรับ3ถุงนะให้แค่100คนนะคะ ลดให้800กว่าบาท
อุ้ย
ลดให้800บาท
มาไปล้าง
1,290ให้แค่100คนที่กดทัน ให้แค่100คนที่กดทัน3ถุงกินได้3เดือนนะคะใครกินวันละ2ซอง3ซองคือพี่แล้วหนูไม่ได้จะขายวันนี้ด้วยซ้ำอ่ะ100บ้านเอาไป 1,290 บาท3ถุงใหญ่ส้มเจนใครพร้อมแล้วกดเลยค่ะ
ค่ะ
นี่ใส่สต็อกไว้100นะหมดแล้วหมดเลยแล้วก็ปิดโปรนี้เดี๋ยวอยากซื้อถุงเดียวได้ค่ะ ใครอยากซื้อถุงเดียวได้ปิดโปรนี้เดี๋ยวให้ขายถุงเดียวด้านในเป็นแบบนี้นะคะพี่30ซองนะ นี่ส้มเจนมาใหม่นะคะพันธมิตรเตรียมขายนะโปรนี้คือสุดมาก พันธมิตรเตรียมขาย ให้แค่100บ้านนะคะสำหรับโปร3ถุง 1,290 ใครทันคนนั้นได้
เดี๋ยวพี่เอาให้อยู่นะคะ
ใครทันคนนั้นได้
อ๋อไม่
ฮอตเท่าไหร่แล้ว
อ่ะนี่ค่ะอยู่
ฮอตเท่าไหร่แล้ว อุ้ยฮอต70 1ถุงมี30ซองกินได้1เดือนค่ะ
อยู่ก่อน
1ถุง30ซองกินได้1เดือนฮอตเท่าไหร่แล้วอุ้ยฮอต77แล้วค่ะ
ค่ะ
ชายิวเดี๋ยวปักหมุดให้ เดี๋ยวปักหมุดให้ ขอ1ถุงได้3ถุงจะหมดแล้วแป๊บเดียวเดี๋ยวเอา1ถุงให้ แล้วตกลงจะขายวันที่25นี่เบื่อไม่ได้ขายแล้ว
เปล่า
อ่ะโอเคขออนุญาตเอา3ถุงออกเลยนะคะ100แล้วนะฮอต100แล้วเอา3ถุงออกก่อน เอา3ถุงออกก่อนเอา3ถุงออกก่อนเอา3ถุงออกก่อนโอเคมา ถุงเดียว ถุงเดียว ตอนนี้นะคะยังจิ้มได้อีกประมาณ300คนเนาะเราหักลบกันแล้ว3ถุงหมดแล้วนะคะเมื่อกี้3ถุงหมดแล้วค่ะเหลือถุงเดียว ถุงเดียวอ่ะจริงๆหนูขาย690วันนี้เปิดตัวไปเลยแล้วกันไหนๆแล้วก็
ดิน
ไหนๆแล้วก็เปิดตัวไปเลยแล้วกันเอาไป444นะ
ไอ
เอาไป444ให้อีกแค่300คนนะคะเพราะว่าตามที่โรงงานพูดนะว่าของมีแค่นั้น
ไอ
ของมีแค่นั้นจริงๆแล้วก็เดี๋ยวใครจะเอาชายิวนะคะมีตะกร้าอยู่นะมีแค่1,000เซตสุดท้ายน่าจะไม่ถึงแล้วอ่ะถุงเดียว444ให้แค่100บ้านเริ่มเลยค่ะ เริ่มเลย เริ่มนะ100บ้านเอ้ย300บ้านอุ้ยลินพันชาติแล้ว300บ้านนะ จิ้มเลย จิ้มเลยค่ะ300บ้านจิ้มเลย ไปแล้วเท่าไหร่แล้ว50แล้วอุ้ยขอบคุณหมีค่ะ ยูยูมีหมีด้วย มีหมีด้วยแกแล้วน้องมันถุงน่ารักมากมันเป็นแบบนี้แล้ว อ้ายมันเป็นแบบนี้แล้ว ขอแก้วชงหน่อยออง ขอแก้วชงหน่อยสั่งแล้วขอบคุณค่ะทุกคนแล้ววันนี้คือ เราเปิดตัวกันแบบงงมากนะเพราะปกติจะเปิดตัวอีกวันนู้นไปแล้ว100 150 160เหลืออีก130บ้านนะคะสำหรับ1ถุงวันนี้ ใครทันคนนั้นได้นะใครทันคนนั้นได้นะใครทันคนนั้นได้นะใครไม่ได้คนนั้นไม่ทันนะคะเหลืออีกอ่ะหนูใส่ไว้1,000หนูให้300เมื่อกี้เหลือ759เห็นไหมเหลืออีก59คนสุดท้ายสำหรับโปร1ถุงค่ะ59คนสุดท้ายสำหรับโปร1ถุง59คนสุดท้ายเหลือเท่าไหร่ เหลือ50คนสุดท้ายค่ะสำหรับโปร1ถุงส้มเจนนะคะโปรส้มเจน1ถุงนะคะเหลืออีก50คนสุดท้ายเหลืออีก40คนสุดท้ายเย้กดกันเพื่อ30ซองค่ะ30ซองกินได้1เดือนนะคะจะหมดแล้วนะอันนี้ให้จำนวนจำกัดนะคะให้จำนวนจำกัดนะ ขอบคุณทุกคนที่กดสั่งซื้อกันนะคะเหลือ39คนสุดท้าย
อุ้ย
ทำไมหนุ่มจีนติดลูกหลุละเม็ดแล้วอ่ะลูก ฮะ ฮะ ทำไมหลุละเม็ดแล้วอ่ะลูกเธอ33คนสุดท้ายพี่โจ แพ็กเกจสวยมากแกฉันก็เพิ่งเห็นเมื่อกี้นี่แหละนี่นะคะของเอามาส่งเมื่อกี้นะคะโรงงานเอามาส่งให้แล้วคือบอกเลยนะว่าจะเปิดตัว25นูเพราะว่าของนั้นเข้าครบวันที่25เหลือ20คนสุดท้ายแล้วค่ะใครเอาจิ้มเลยหมดแล้วหมดเลยคืนนี้ส้มเจนช่วยเรื่องผิวสิวสุขภาพดีและภูมิคุ้มกันนะคะใครจะเอาค่ะใครจะเอา15คนสุดท้ายเย้15คนสุดท้ายใครจะเอา สวัสดี 6,000 คนค่ะ สวัสดีค่ะบอกสูตรตัวเล็กหน่อยได้เลยเดี๋ยวจะชงให้ดูด้วยนะคะชายิวมีโปรนะ อันนี้เหลืออีก11คนสุดท้ายแล้ว11คนสุดท้ายสั่งแล้วขอบคุณค่ะ พี่ซู11คน
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวเราจะ ชงแบบนี้ให้ดูนะคะว่ามันเหมือนกันไหมผิวดีขึ้นจริงกินหมดไป4กล่องแล้ว4กล่องก็ได้28ซองนะแต่อันนี้คือได้30ซอง จึ้งมาก เดี๋ยวเราจะมาแกะชงให้ดูนะ มือยังสั่นอยู่เลย นี่ สั่งแล้วทุกคนขอบคุณค่ะ เหลืออีก5คนสุดท้ายหมดแล้วนะคะแบบถุงวันนี้ นี่ สั่งแล้วขอบคุณค่ะ สั่งแล้วขอบคุณค่ะ ไอ้ร้อยเหรอ ไอ้ร้อยเหรอ TikTok 3คนสุดท้าย3คนสุดท้ายแล้วนะคะ2คนสุดท้ายแล้วค่ะ ถุงใหญ่1คนสุดท้ายโอเค ขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยนะที่กดสั่งซื้อส้มเจนกันนะคะขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยนะครับอ่ะ ขออนุญาตแก้ไขราคาก่อนนะคะ เรามีทั้งหมด 2,000 แล้วเมื่อกี้เราขายปีกไป 1,000